สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับบ้านไร่พากิน channel เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆนี่ วันนี้เราก็ได้ส้มตำมะละกอนะคะเพื่อนๆช่วงนี้มะละกอที่เกาหลีก็ออกลูกเยอะนะคะ ก็ ลูกละร้อยห้าสิบบาทก็อืมพอทานได้ก็จ้า ตอนนั้นลูกละสองร้อยก็แบบอืมเนาะทำใจนิดนึง แล้วเราก็มีผักดองนะคะทำเองนะคะผักผักดอง แล้วเราก็มีขนมจีนแล้วเราก็มีไก่ย่างนะจ๊ะ ไก่ย่างนะคะ ปีกกับขาน่องนะจ๊ะ มีข้าวเหนียวนะคะเพื่อนๆนี่ นี่เรามีข้าวเหนียวกัน เราไปทานข้าวเหนียวกันเลยนะจ๊ะเราไปทานส้มตำกันเลยจ้าเพื่อนๆไปเลยนะคะทุกคนแน่ตาหวานฉ่ำอีกแล้ว นี่ผักดองขอนำเสนอนะคะอืมทานกับส้มตำนี่อร่อยมาก ช่วงนี้ผักก็จะแบบไอ้ถูก ถูกลงนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะเข้าหน้าร้อนแล้วผักก็จะเริ่มไม่แพงนะคะเพื่อนๆต้นหอมนี่มัดหนึ่งประมาณร้อยห้าสิบโลละร้อยห้าสิบ ตอนนี้ถูกมากเลยร้อยห้าสิบนี่คือถูกมากแล้วนะคะเพื่อนๆถ้าปกตินี่ประมาณโลละสองสามร้อย อืม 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 อร่อยมาก ถ้าเป็นบ้านเราก็ไก่อบโอ่งนะคะเพื่อนๆ อันนี้ซื้อเขามาค่ะไม่ได้ทำเอง ซื้อที่ร้านสะดวกซื้อ ไม่ได้ทำเองจ้าอืม นี่เมนูที่แบบเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม อืม ผักดองนะคะเพื่อนๆ ถ้าได้ทำกับน้ำพริกนะคะอร่อยมากเลย แต่บ้านไร่ไม่มีน้ำพริกนะคะเพื่อนๆน้ำพริกปลาทูนี่แบบ ไม่มีเวลาทำ มีปลาทูสดแต่ไม่มีเวลาทำ อืม อืม สุดยอด เพื่อนๆเป็นไหมเวลาทานอะไรที่ถูกใจเราอะเวลาไปไวมาก อืม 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 ผักดองอร่อยมากค่ะ อืม อืม ส้มตำกับผักดองเนี่ยเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม จะกินปากสุดยอด อร่อยมาก อืม เพื่อนๆคะขอทานเส้นนะคะ ไม่น่าลวกเส้นเลยน่าจะทานแต่ส้มตำ นี่ อืม แสบ พอดีเจ็บปากที่หายหน้าหายตาไปเจ็บปากมากเลย อืม เผ็ดมาก แสบปากทุกคน นี่ อร่อยเวอร์ เผ็ดมาก เป็นเพราะเผ็ดหรือเป็นเพราะเมาไม่รู้ เพื่อน แต่เขาบอกว่าอร่อยมาก ผักดองทำเอง นี่ อืม อยากกินกับน้ำพริกปลาทูจังเลย หอมมาก ต้นหอมนี่หอมมากเลย ผักดองต้นหอมหอมมาก แต่บ้านไร่ไม่ชอบไอ้ใบกุ้ยช่าย มาทำผักดองนะคะ ไม่ทานเลยค่ะ แต่ต้นหอมได้ทานอยู่ ชอบ แต่กุ้ยช่ายไม่ชอบไม่กินเลย อืม ถ้าใส่ผัดไทยอร่อย กุ้ยช่าย แต่ถ้ามาทำผักดองนี่ไม่แตะเลยค่ะ
그 검사 결과는
อืม
어떻게 사십일 시간 지나서 증상이 계속 없으면 응급실 내보내줄 거야. 사십삼 시간 지나가야.
เวลาหมดแล้วเพื่อนๆ ขอจบคลิปขอเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ แล้วถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้บ้านไร่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณมากค่ะสลังแง เผ็ดมากค่ะเพื่อนๆ